สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเกม iGame PCcom นั่นเองกับคอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดในราคา 14,800 บาท ตัวนี้ 14,800 บาท ได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้เลย อาจจะอยู่ใน rate ประมาณ 14,000 15,000นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกปรับเพิ่มเติมลดส่วนนั้นเพิ่มส่วนนี้ได้ แต่ชุดนี้ขอแจ้งไว้อยู่ที่ประมาณ 14,500 ถึง 14,800 นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะมีเพิ่มลดบ้างในบางส่วน ก็อาจจะเพิ่มงบลดงบได้นะครับ ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะ ขอยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ 14,500 บาท วันนี้เรามาอยู่กับเกม Valorant นะครับ เพื่อนๆขอกันเข้ามาอีกแล้วนะครับ เจ้าของชุดนี้นะครับ บอกว่าพี่ครับอยากได้คอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดเนี่ย แต่ว่าในงบไม่เกิน 15,000ก็เลยทำการจัดชุดแบบนี้ให้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 14,000 นิดๆหน่อยๆนะ แต่อยากเล่นเกม Valorant ให้ได้ลื่นๆ แล้วก็เล่นได้แบบไม่กระตุกเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าจัดแบบนี้ให้เลยดีกว่านะครับ เคสสวยๆ ได้จอด้วย ได้อุปกรณ์ครบเซตครบชุดแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ก็จัดให้เช่นเดียวกันนะครับ ชุดนี้ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรี Valorant ลงให้ฟรีอีกเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าซื้อรอบนี้เอากลับไปเล่นได้เลยประกอบเสียบปลั๊กนะครับเสียบเมาส์คีย์บอร์ดก็สามารถเล่นได้เลยนะแผ่นรองเมาส์ก็ทำการแถมให้นะชุดนี้แบบเต็มๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดในราคาหมื่นกลางๆ หรือหมื่นต้นๆ ก็จัดให้ครบชุดแบบนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูของแถมกับอุปกรณ์ทั้งหมดนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ หูฟัง ของทาง o k e r นะครับ ตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับ สามารถพูดกับเพื่อนได้นะ แล้วก็มีหู sub bass ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แถมให้เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ ตัวเมาส์คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็ของทาง MD Tech ตัวนี้สามารถปิดเปิดไฟได้นะครับ นี่ปุ่มไฟอยู่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ต้องกดตัวFN ด้วยนะครับ นี่ปิดเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถลดไฟได้นะไม่ใช่ลดไฟปูนๆนะ ลดไฟหมายถึงว่าลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับ ตัวเมาส์นะครับ สามารถปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับนะถ้าอยากได้เมาส์เร็วๆหน่อยก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองสัมผัสดูที่หน้าจอว่าเมาส์เร็วหรือยังนะครับ ก็สามารถที่จะกะระดับได้ถึง 3 โหมดตัวนี้จัดให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวรับ Wi-Fi กำลังเสียบอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวพี่เกมขอกล่อง Wi-Fi หน่อยครับ ตัวนี้ก็กำลังทำอีกหนึ่งตัวนะ แต่ตัวนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวรับ Wi-Fi ไม่ต้องแกะก็ได้ เดี๋ยวพี่เอามาให้เพื่อนๆได้ดู แบบนี้นะครับ ตัวรับ Wi-Fi ของทาง Total Link ตัวนี้จัดแถมให้ฟรีเลยนะครับ สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้ถึง 2.4G นะ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 50 เมกถึง 30-50 เมกตัวนี้ก็สามารถรับได้นะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะลืมเอามาวางให้เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้พอแถมให้นะ ก็อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นการรีวิวแบบจริงจังเลย เพราะว่าอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ไม่เอาเครื่องอื่นมาเล่นให้ดูแน่นอน เอาเครื่องนี้เล่นให้ดู แล้วก็อุปกรณ์ตามที่แจ้งนะครับ เล่นให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันเลยว่าสเปคเป็นอะไร แล้วก็เล่นได้หรือเปล่านะ มาอยู่ที่ตัว CPU AMD นะครับ ตัวนี้ 3000G นะ AMD 3000G speed ถึง 3.50 GHz 2 core 4 thread ตัวนี้การ์ดจอ Vega 3 นะครับ นี่เขียนไว้เลยนะ การ์ดจอ Vega 3 กราฟิกนะ ตัวนี้มีการ์ดจอในตัว เป็น CPU ที่มีการ์ดจออยู่ในตัวของมันเองเลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็เล่นเกมได้เช่นเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งยังสามารถที่จะอัพการ์ดจอเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่อยากอัพอยากเล่นแบบนี้ในราคาต่ำๆไปก่อนก็เล่นได้เช่นเดียวกันไม่ธรรมดาเลย ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวทาง Kingston นะ SSD A400 240 GB สังเกตดูว่าแอดมินเกมจะใช้แต่ Kingston นะ บอกเลยว่าเป็นของคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับจะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เกรดแบบ ต่ำกว่านี้แล้ว เพราะตอนนี้อยากจะเน้นในคุณภาพที่ดีนะครับ Kingston นะ Acer T-Force อะไรพวกเนี้ยอย่างMSI พวกนี้ก็จะเน้นไปในทางที่ของมีเกรดหน่อยนะครับ มาตัวเคสนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นของทาง พี่ซึนามิของเรานั่นเอง สามารถเปลี่ยนไฟล์ได้กดปุ่ม Reset ไฟล์ตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนไฟล์ได้ได้หลายโหมดนะ เพื่อนๆก็ลองกดเล่นกันดูนะครับ มีโหมดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หน้าจอเลือกใช้เป็นของทาง LG นะตัวนี้ LG 19.5 นิ้ว แต่จริงๆแล้ว interface อ่ะ มันก็จะอยู่ในราวๆของพวกจอ 20 นิ้ว เพราะว่าเป็น 19.5 นะคำพูดหรือว่าสติกเกอร์ที่มันติดอยู่เนี่ยมันจะเขียนว่า 20 นะเห็นไหม 20 MK นะครับ 400 ค่าความละเอียดก็อยู่ที่ HD นะครับ อุปกรณ์ก็แบบนี้ตัวนี้โชคดีหน่อยนะครับ แต่ขอบอกว่าอาจจะไม่ได้แบบนี้ทุกเครื่องนะ ตัวนี้ได้ RAM Fury นะครับ RAM Fury Kingston เป็น DDR4 เป็นแบบ Dual Channel นะครับ Fury 2 ตัว4 GB 2 ตัวเป็น8 GB ตัวนี้ได้ RAM 8 GB โชคดีที่ได้แบบ4 GB 2 ตัวนะครับ ข้อดีของการใส่4 GB 2 ตัว ก็คือจะทำให้การเล่นเกมได้ดีขึ้น อาจจะไม่ถึง 10% อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2-5% ก็ถือว่าคุ้มนะครับนะได้แรม8แต่ได้เป็นแบบ Dual Channel แบบนี้ก็ดีเช่นเดียวกัน แต่ขอแจ้งก่อนอาจจะไม่ได้แบบนี้ทุกเครื่องนะ อาจจะไม่ได้แบบนี้ทุกเครื่อง เพราะบางเครื่องอาจจะได้แบบแรม8ตัวเดียวเลย แต่ข้อดีของแรม8ตัวเดียวนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปอัพอีก8 GB รวมเป็น16 ได้เลยง่ายๆเลย โดยไม่ต้อง ถอดออก2ตัวก็แค่ซื้อมาใส่เช่นเดียวกันนะครับโอเคกับอุปกรณ์ด้านในนะ ตัวนี้ SSD เราแจ้งไปแล้วนะครับ อยู่หน้านี้นะ ไฟค่อนข้างที่จะเยอะนะพัดลมด้านหน้าเนี่ย3ด้านหลัง1นะลมเข้าลมออกดีนะครับ Power Supply 500 วัตต์ full ของทาง D-Tech ตัวนี้รับประกัน 3 ปีนะอุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นเกม Valorant ให้เพื่อนได้ดูกันนะ คอมหมื่นนิดๆเนี่ยทั้งชุดเลยไม่ใช่เฉพาะเครื่องอย่างเดียว 14,000นะครับ เล่นเกมลื่นไหมแล้ว Valorant เล่นสนุกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับแบบโหมด Deathmatch นะครับ เล่นแบบโหมดนี้แบบข้อดีของโหมดแบบนี้นะ เล่นกันยิงให้เละไปเลยนะ มันประมาณ 16 คนถึงไหม1 2 3 4 5 6 7 14 คนยิงกันให้เละไปเลยนะครับ จะได้รู้เลยว่าคอมเล่นได้หรือไม่ได้นะโห ตกใจเฟรม อันนี้เราตั้งแบบต่ำนะ ไม่ได้ตั้งแบบสูงสุด อันนี้เราจะมาไล่ให้เพื่อนได้ดูกันตั้งแต่ต่ำเลยว่าเฟรมอยู่ที่เท่าไหร่แอดมินเกมตกใจเฟรมว่ะ130 130 120ละ โหเยอะจัด อันนี้ไม่แน่ใจว่า ถ้าเราไม่ล็อกเฟรมเนี่ยเฟรมจะโดดไปโดดมามากขนาดไหนนะเดี๋ยวจะลองแบบไม่ล็อกเฟรมให้เฟรมมันโดดไปโดดมาไปก่อนนะกัน อันนี้เฟรมอยู่ที่97 oh my god คอม14,000กับเกม Valorant นะครับ ปรับอันนี้ปรับแบบต่ำอยู่นะ อุ้ย โคตรแม่น อ๋อ ยังเป็นแบบเขาเรียกว่า warm up นะครับ warm up ยิง ไอ้น้อง ไอ้น้อง เก็บไปหนึ่งครับ เฟรมอาจจะมีสวิงบ้างนะครับ100กว่า70กว่า100กว่า68ถือว่ายังลื่นอยู่นะครับ ยังลื่นมากกว่า40เฟรมเนี่ยลื่นแน่นอน หลังมาว่าแล้ว โอ้ยโดนครับ เกิดเร็วเกิดเร็ว เก็บครับผม เก็บครับผม มีไหม ยิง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 ขวามาครับ โดนสไนยิงขวาอุ้ยเราโดนซ้าย ตอนนี้ยังบอกเฟรมได้อ่ะเอาจริงละโอเค เดี๋ยวจะปล่อยให้มันเป็นแบบ ไม่ล็อกเฟรมไปก่อนนะแล้วมาดูว่าเฟรมจะพุ่งขึ้นแล้วก็อยู่ที่ประมาณไหน ตอนนี้ก็มี100ให้เห็นแล้วนะครับ คอม14,000ทั้งชุดไม่ใช่เฉพาะเครื่องได้ทั้งชุดเลย เอ้ยซ้ายมาซ้ายมาไหมซ้ายมา ตอนนี้เราไม่มีหูฟังนะ แต่เราใช้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ เก็บไปหนึ่งครับ หัวแตก เก็บสองไหมเก็บสองไหมเก็บสองครับ หัวแตก หลังมาครับเขาไม่เห็นเรานะ เก็บสามครับ มีไหมหลังมาไหม คอม14,000นิดๆนะครับ อุ้ยเกือบเก็บสี่ เฟรมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ เฟรมวิ่งแบบ รู้สึกดีใจอ่ะ50 80 100 70เก็บหัว รู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำคอมเต็มชุดแบบนี้ในราคาที่ จับต้องได้นะ14,000เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับรับประกันเต็มๆเลย อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เก็บไว้ด้วยนะครับกล่องอุปกรณ์เก็บไว้เพราะมันมีประกันติดอยู่นะ หลายๆคนอาจจะซื้อมาแล้วก็ทิ้งกล่องหมดเลย อันนี้อาจจะไม่มีประกันเหลือเลยนะครับแต่บางชิ้นเนี่ยมันมีประกันติดอยู่ที่อุปกรณ์มันเอง แต่ทางที่ดีที่สุดนะเก็บกล่องไว้ด้วยนะครับ อุ้ย เฟรมเป็นในส่วนที่น่าพอใจมากๆ60 80 100 70อยู่แบบนี้เลย แล้วไม่กระตุกด้วย บอกเลยว่า เล่นสนุกนะครับ เล่นสนุก เก็บหัวไปดิครับ โอ้โดนนะครับเฟรมดีเฟรมดี speed เนี่ยวิ่งไปที่ 3.5 วิ่งเต็มทุก core ทุก thread เลย วิ่งเต็มวิ่งเต็ม แรม bus 266เนี่ยบอกเลยว่าช่วยในการเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับ แรมก็วิ่งเต็มเหมือนกันนะ โอ้ย แล้วก็มาดูในส่วนขององศาของ CPU นะครับ CPU อยู่ที่57องศาเท่านั้นการ์ดจอก็อยู่ที่57นะเพราะว่ามันเป็นตัว CPU ในตัวนะครับมันจะใช้ความร้อนเดียวกันนะ อาจจะห่างกันแค่ครึ่งองศาองศาเดียวเท่านั้นนะครับไม่ห่างกันเยอะ นี่ CPU อยู่ที่57องศาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการใช้งานเนี่ยแค่72ถือว่ายังเหลืออีกนะครับยังปรับสูงได้อีกนะยังปรับสูงได้อีกเดี๋ยวรอตายรอบนี้แหละจะปรับ ขยับมาเป็นกลางนะครับปรับอีกหนึ่ง step ดูซิว่าเฟรมจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหตาย โคตรโหด ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบจริงๆนะครับแล้วก็จะได้ดูเลยว่าเครื่องนี้เล่นจากชุดนี้จริงๆนะไม่ได้เอาเครื่องอื่นมาเล่นนะครับนะเราตั้งอยู่ที่ต่ำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองปรับกลางดูนะครับ ลองปรับกลางดูในโหมดของตัวค่ากราฟิกมาเฟรมอยู่ที่73เอ้ยไม่ต่างไม่ต่างสวยกว่าเดิมเฟรมไม่ตกด้วยอาจจะมี47นิดๆหน่อยๆในจังหวะที่ตายนะครับ ยิงหัวแตกไอ้น้อง อาจจะมีเห็นให้เห็นแล้ว58บ้างแต่ไม่น้อยไม่น้อยเล่นได้เล่นได้นะครับเล่นได้ มีกึกกักกึกกักนิดหน่อยเวลาเราโหลด map นะช่วงที่เราปรับมาแรกๆเนี่ยอาจจะมีบ้าง นะครับ คนไหนที่อยากเอาไปเล่นเกม Valorant แล้วงบไม่ได้สูงมาก แต่อยากได้การ์ดจอที่เล่นเกมได้ดีนะครับอีกอย่างนะ บอกเลยว่าอัพเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเลยนิดเดียวเลย เอาไปเล่น GTA V 5M ได้ด้วยสเปคนี้มีเกมเคยลองเล่นแล้วเล่นได้นะครับเอาไปเพิ่มแรมก็ถึงเลยสายแรม16เนี่ยเล่น GTA V 5M ได้ด้วยนะครับ test แล้วเล่นได้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าพี่ครับดูได้ที่ไหนบ้างไอ้ที่บอกว่าสเปคนี้เอาไปเล่น GTA V 5M ได้ไปดูสเปคที่เอ็มเกมลงไว้ว่า 15,500 ครับเล่นได้นะครับ 15,000 กลางๆเนี่ยเล่นได้ ก็คือสเปคตัวนี้แต่เพิ่มแรม ยิง เฮ้ยไม่ตายขวามาไหมขวามาไหมเสียวหลังตลอดเลยอู้ยโดนครับอ่ะกับการตั้งค่าแบบกลางเล่นได้นะครับเล่นได้ smooth ภาพสวยกว่าเดิมขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ อาจจะมีบ้างที่ตกเหลือ48 48ก็ไม่น้อยนะครับไม่น้อยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ สูงสุดเลย สูงสุดแต่ขอเปิด VSync นะเพราะว่า VSync เนี่ยมันล็อกเฟรมไม่ให้มันแบบกระชากโหกหาก กระโชกโหกหากกระชากเดี๋ยวลองไม่ต้องปิดก่อน มี65 64ให้เห็นนะตั้งสูงภาพสวยกว่าเดิมมากๆภาพสวยกว่าเดิมมากๆเก็บไปอีกหนึ่งครับ แต่ถ้าเล่นใน map ธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกต์สูงกว่าเดิมอันนี้ไอ้เกมยังไม่เคยลองนะอันนั้นมันจะเล่นนานมากมันจะเสียเวลารีวิวนะครับ อาจจะต้องตั้งต่ำแทนนะครับ เก็บไหมเก็บไหม อุ้ย อ่ะตั้งสูงเฟรมก็ไม่น่าเกลียด70 68เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้อุ้ยโดนครับเดี๋ยวมาลองดูเปิดแบบ VSync ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เฟรมมันกระชากขึ้นไปขึ้นมา มันจะได้ล็อกเฟรมแล้วความ smooth มันจะได้เกิดหลังมา เก็บหัวครับ เก็บ2ได้ไหมโอ้โหเสียดาย พอเราล็อกเฟรมแล้วความ smooth มาให้เห็นแล้วนะครับไม่กระชากแล้ว เก็บไปโอ้โหไม่เก็บครับ59 60ค้าง เล่นได้เลยเล่นได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับทักมาสอบถามได้ที่ทางเพจ iGamePCcom นะถ้าตอบช้าต้องขออภัยจะมาตอบให้ทุกคนอาจจะช้าหน่อยครึ่งวันมีแน่นอน เพราะว่าบางวันบางคนก็ติดงานเนาะ แต่เวลาในระยะเวลาใกล้นี้รอในการขยายให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะอาจจะมีทีมงานเพิ่มขึ้น อาจจะตอบได้เร็วขึ้นนะครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้ไม่เกิน2เดือนแน่ๆไม่เกิน2เดือนจะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่แบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารหมายถึงว่าสามารถที่จะตอบได้ทันท่วงทีเพื่อนๆนะอาจจะ วันหนึ่งที่รอตอบเหลือครึ่งวันเหลือครึ่งชั่วโมงอันเนี้ย ขอแค่ได้ตอบลูกค้าก่อนก็ดีใจแล้วนะครับ อยากตอบให้ได้ทันทุกคนนะ อ่ะชุดแบบนี้ 14,000 กลางๆ 14,000 นิดๆหรือว่าจะลดในส่วนไหนลงอีกก็ได้นะครับ ลดในส่วนเคสลงหน่อยเพราะว่าเคสตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาเนาะลดเคสลงหน่อยอาจจะถูกกว่านี้400-500อาจจะถูกลงนะครับ ลดในอุปกรณ์ของแถมลงนิดหน่อยก็ได้นะ จากของแถมที่มีไฟอะไรเงี้ยอาจจะเหลือเป็นของแถมธรรมดาหน่อยไม่มีไฟก็ถูกลงไปอีก ก็สามารถทำให้เพื่อนๆได้นะครับ ขวามาอีหนูหัวแตก โอ้ย เราได้ที่เท่าไหร่ละ เราได้20ตัวนะครับ โอ้โหเขาแม่นเหลือเกิน ชุดนี้นะครับเจ้าของนั้นน่าจะเอาไปให้น้องชายเล่นบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะอยากได้คอมเอาไปเซอร์ไพรส์น้องอ่ะโอ้โหดีใจถ้าน้องเอาไปเล่นต้องรู้สึกสนุกแน่นอนเลยเพราะว่า งบไม่สูงแต่เล่นได้ลื่นเนี่ยเขาน่าจะชอบใจนะน่าจะถูกใจนะครับแล้วก็เคสสามารถปรับไฟได้ ได้อุปกรณ์เต็มชุดเลยซื้อรอบเดียวแถมให้หูฟังเขาไปด้วยนะเผื่ออยากจะได้แบบเล่นซื้อมาถึงก็ใส่หูฟังเล่นเลยเนี่ยมันดูเซอร์ไพรส์ดีนะสำหรับพี่เกมคิดว่าอย่างนั้นนะอุ้ยโดนแย่งยิงว่ะ ไปไหนแล้ววะ อีหนูอีหนูโอ้ยเราตายเราตาย โอ้โหเหลืออีก5ครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่7ขอหัวขอหัวไม่โดนอะไรเลย นี่ไงได้หัวละ เก็บหัวไปอีกโหยังโหด ลงมาทำไมน้องลงมาทำไมเก็บหัวไปดิครับ ขวามาไหมไม่มีครับซ้ายมาไหมไม่มีโดดลงมาทำไมลงมาทำไมเก็บหัวอีกแล้ว Top form top form เก็บหัวไม่โดนนะครับ speed เนี่ยวิ่ง 3.5 ยาวๆเลยแล้วองศาเนี่ยอยู่ที่ 58 ไม่ร้อนอีกแล้วนะครับ CPU ค่อนข้างที่จะดี เราขอแจ้งอีกนิดนึงแอดมินเกมใส่ซิลิโคนเพิ่มให้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เสือ sink เดิมๆมาแบบไหนเนี่ยก็ใส่เดิมๆไปเลยไม่นะ ใส่ซิลิโคนเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ เพื่อในการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับผม เปิดสูงเปิดล็อกเฟรม 60 เฟรมสบายเล่นได้ลื่นๆนะครับ แต่ในส่วนของโหมดธรรมดาที่มีเอฟเฟกต์สูงๆเนี่ยเอฟเฟกต์จัดๆเนี่ยแนะนำให้ลองตั้งต่ำดูก่อน แต่ถ้าไม่กระตุกหรือลื่นปื๊ดๆเนี่ยก็ค่อยๆ up ทีละ step นะ เล่นกลางเล่นกลางไปก่อน แล้วก็มาเล่นสูงดูซิว่ามันกระตุกไหม ถ้ามันไม่กระตุกก็ปรับสูงไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันมีอาการกึกกักกึกกักก็ลดให้เหลือต่ำก็ดีนะครับ แต่ต่ำเล่นได้แน่นอน เหมือนเช่นอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับ สบายสบายจบนะครับ map นี้ โอเค EP นี้ก็พอดีเป๊ะเลย 15 นาที 16 นาทีกับการรีวิวเล่นแบบให้เห็นกันจะๆเลยว่าชุดนี้เล่นได้จริงๆ ไม่ได้เอาชุดอื่นมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะเคสแบบนี้ชุดแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ได้แถมแบบนี้เลย ยกไปทั้งหมดกล่องก็เอาไปทั้งหมดนะครับ ไม่เก็บไว้นะเอ็นเกมให้กล่องหมดเลย เพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของการประกันนะอุปกรณ์ต่างๆ มีประกันนะ มีปัญหาตรงไหนสามารถประกันได้ ส่งได้ทางแอดไว้ทั่วประเทศนะครับแอดไว้ทั่วประเทศเลย อย่างเช่นของ Banana ของ JAB หรือของ Advice หรือของในส่วนต่างๆ ทักมาคุยกันก่อนได้ว่าส่วนไหนคือของส่วนไหนนะครับโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ iGamePCcom นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากๆ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ อย่าให้ป่วย อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ ซื้อของไปเล่นเกมที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ